นิดเดียวก็คลอดแล้ว
น้องแมวนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งจะคลอดลูกแล้วมา ตัดขนเตรียมคลอดนะครับ เราก็จะเปิดตรงท้องนะครับโกนขนตรงบริเวณท้องแล้วก็เต้านมนะครับ เพื่อให้สะดวกในการให้นมลูกนะ แล้วก็ช่วยลดความร้อนในร่างกายของแม่แมวด้วยนะครับ เพราะว่าแม่แมวตอนหลังคลอดเนี่ยต้องการการระบายอากาศ ต้องการการระบายความร้อนออกจากร่างกายที่ดีนะครับ ต้องการอากาศเย็นสบาย นะก็จะโกนขนให้แล้วก็ขนรอบๆหัวนมน้องนะครับ จะได้ไม่เก็บสะสมสิ่งสกปรกนะครับ เพราะว่าจะมีน้ำนมไหล มันจะได้ไม่เปื้อเปื้อน แล้วก็ลูกของน้องแมวนะครับ จะได้กินนมได้ง่ายได้สะดวกนะครับ แล้วก็เราจะเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เดี๋ยวตัดขนเตรียมคลอดกัน
ผสมน้ำ
พี่ช่างเช็ดทำความสะอาดในช่องหูให้กับแม่แมวนะครับ เตรียมคลอดด้วยนะอันนี้นะครับ จะได้ลดการสะสมของขี้หูน้องจะได้ไม่เกิดอาการคันหูนะครับ ควรหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งป้องกันการมีขี้หูสะสมนะครับ พี่ช่างตัดขนเตรียมคลอดนะครับ เตรียมให้น้ำนมให้กับแม่แมวแล้วนะ เห็นไหมครับ ตรงบริเวณท้องแล้วก็เต้านมนะครับ ทุกจุดเลย พี่ช่างก็จะ ตัดเปิดให้หมดแล้วนะครับ จะได้ให้น้ำนมได้ง่ายได้สะดวกนะครับ อันนี้นะครับเราจะเห็นเต้านมที่มีจุดสีดำนะครับ มีคราบสกปรกอยู่เดี๋ยวพี่ช่างจะช่วยเช็ดออกให้นะครับ
เช็ดเลย เช็ดตรงคราบนมนะลูก
ใจเย็นๆลูก นี้นะครับพี่ช่างเช็ดบริเวณเต้านมให้น้องทุกจุดแล้วนะครับ เพื่อที่จะเอาคราบสิ่งสกปรกออกนะครับ น้องท้องแก่นะใกล้คลอดแล้วสัปดาห์หน้าก็จะคลอดแล้วนะครับพี่ช่างก็เลยจะตัดขนเตรียมคลอดอย่างเดียวนะครับ จะไม่ อาบน้ำให้น้องนะ เพราะกลัวว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงจะมีการมีผลกระทบต่อการคลอดของน้องนะครับ ก็เลยไม่อาบน้ำให้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับพี่ช่างตัดขนเตรียมคลอดให้กับน้องนะครับ ตัวสั้น นะครับเหลือหนึ่งเซนเพื่อลดปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนในร่างกายนะครับ น้องจะได้ไม่หอบนะครับในช่วงอากาศร้อนๆแล้วก็จะได้คลอดได้อย่าง สะดวกสบายนะครับ เย็นสบายตัวด้วยนะพี่ช่างไม่ได้อาบน้ำให้น้องนะครับ อันนี้แค่ตัดขนเตรียมคลอด ตัดขนที่ตัวสั้นลง แล้วก็ตัดขนเปิดที่บริเวณเต้านมนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้เปื้อนนะครับ แล้วก็สะดวกต่อการให้น้ำนมของแม่แมวด้วยนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีเรารับหมดนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ใช้บริการครับ